ก่อนเลยมาไม่ซุ้มค่ะ
ขึ้นจ้องมาค่ะ
ขึ้นจ้องมาไก่จ้องไหลมาน่ะ
กว่าจ้องกุ้งแรงมา
จ้องกุ้งแรงไปหนามาซื้อดังกินตีหน่อย สวัสดีค่ะไม่ซุ้มค่ะตอนนี้นะคะโมก็มาถึงใน มหา เมียดมุนีนะคะ แล้วก็โมจะพาไปดู ว่าคนที่มาถือศีลที่นี่นะคะทำอะไรบ้างค่ะ
ที่นี่ก็เป็นมหาเมียดมุนีน้ำลันนะคะ แล้วก็ เจ้านายศิลป์กำลังทานอาหารว่างค่ะ
ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวค่ะก็มามีดีนาพระหลวงมหาเมียดมุนีนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ถวายเงินสำหรับในวัดต่างๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นในวังมหาเมียดมุนีนะคะ ต่อมา รอบๆก็จะเป็นที่พักของ ผู้ที่มาถือศีลที่วัดนะคะ หรือ มานอนถือศีลที่วัด ก็จะเป็น แล้วก็ หอพักของ ผู้ที่มาถือศีลนอนวัดนะคะ แต่ว่าที่นี่เป็นเขตเราเราไปดูพี่สาวก็น่าจะอยู่ด้านในนะคะจริงๆ
เขามาส่งเขาได้ชิ้น
อ๋อมาส่งเขานายศีลเหรอ อ๋อ ป้าผางมาส่งนายศีล
<laughs>
ฮะ เอาเป็นเทศไหนเอามาส่งไงนั่นไงค่ะ อ๋อขอศีลอะไรล่ะ
หอชินหอชินยงจ้าอ๋อ
อ๋อ
มาค่ะ มาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไปดูน้องสองคนนะคะ เพราะว่าเขามาส่งกับข้าวของ ผู้ที่มาถือศีลนอนวัดค่ะ ก็จะมีลูกหลานมาส่งกับข้าวอย่างนี้นะคะ มาส่งกูวันน่ะ
มาส่งใจ
มาส่งกูวันศีลน่ะ อ๋อ ตามไปดูกันเลยค่ะ มาส่งเข้าในศีลนะคะ อ๋อพอเลี้ยวกันก็อย่างกันแล้ว
บางคนก็จะทำกับข้าวมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เอามาด้วยถือมาด้วยเลย บางคนก็จะให้ลูกหลานมาส่งค่ะ
นี่นะคะขากลับ
มาค่ะเขาเมื่อ
เมื่อค่ะ กำแนมเด็กกว่าดั้งเลยเหรอกำแนมค่ะ
กำไรเมื่อ
เมื่อเฮือนเอาอ่ะ
อ๋อค่ะ
โอเควันนั้นก็ลอยลอย
อ๋อค่ะ
บ๊ายบาย
จริงๆมาแล้วก็เราเรียกพี่สาวไม่ได้นะคะ เราต้องเรียกว่าเจ้านาย เจ้านายศีล ก็คือไม่ใช่อะไรเราแล้ว เพราะว่าเขามาถือศีลด้านในค่ะ เฮาค่ะเตอันกัดต้อยตั้งในไหนค่ะ นะ ภายใน ที่พักของผู้ที่มาถือศีลนอนวัดนะคะ ก็จะแยกผู้ชายผู้หญิงนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสำหรับที่ผู้ชายผู้หญิงค่ะ นี้ตอนนี้เรากำลังมารอนะคะ ทุกคนกำลังพักอยู่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทานข้าวกลางวันหลังจากพระฉันเสร็จนะคะ ถึงจะทานข้าวกัน ก็ตอนนี้ก็นั่งคุยกันไปก่อนค่ะ แน่ <laughs> ไปเรียกก็นั่งลาต่อกัน มาไปเอา ที่เขาบอกว่าพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะมาเชิญทุกคน เพื่อที่จะไปรับประทานอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็พอมาทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ทุกคนก็จะ รับแล้วก็อวยพรให้ ถือว่ารับแล้ว แล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าก็ไปทานข้าว นี่ หมอก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะไปอีกหลายๆที่นะคะ ที่ ที่อยู่ในวัดภายในวัดนี้แล้วก็ทั้งหมดเลย แล้วก็ในตะกร้านะคะ ที่ต้องเอามานะคะ ก็จะมีข้าวนะคะ มีน้ำ แล้วก็มีกับข้าว ข้าวสำหรับทานกลางวันนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ค่ะ ก็มีอันนี้จักจั่น ก็คือทุกครั้งที่เราทำบุญก็คือจะต้องมีอันนี้ เอ๊ะ บางคนก็เอาน้ำมาแบบนี้ค่ะ บางก็ก็ได้เอาน้ำมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้ำ น้ำเต้า และแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทานอาหารเที่ยงค่ะ สิบเอ็ดโมงกว่าหลังจากพระฉันเสร็จเรียบร้อยก็คือ ผู้ที่มาถือศีลนอนวัดนะคะ ก็จะทานข้าวเลยนะคะ แล้วก็จะไปฟังธรรมต่อค่ะ จะทานข้าวแบบนี้เลยนะคะ อืม บางท่านก็จะทานตรงนี้นะคะ <laughs> แล้วก็ ต่อมาทางด้านนี้ค่ะ อืม ถึงเวลาทานแล้วค่ะ ก็จะทานด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ละ แต่ละบางคนก็เอากับข้าวมาประมาณสองอย่าง บางคนก็สามอย่าง บางคนก็หนึ่งอย่างแล้วแต่นะคะ กับข้าวน่าอร่อยมากๆค่ะ เฮ็ดสังไรแต่ไรก้อนไว้เจ้านั้นหั่นล่ะ
เข้ากาเนาะเข้ากา
อ๋อข้าวกา ว้าว อ๋อ อืม เว้ย ว้าว นี่คือประเพณี เวลามาทานข้าวที่วัดนะคะ ว้าว เออ ก็จะมาเทามา แบ่งๆกันแบบนี้ แล้วก็คล้ายๆกับว่าถวายคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนข้าวที่เป็นใบตองที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าข้าวกา ข้าวกา ข้าวกาก็คือข้าวกานั่นเองค่ะ แบ่งปันกันต่อถึงอีกหมู่นึงอะไรอย่างนี้ค่ะ โอ้กับข้าวน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ กับข้าวที่เอามานะคะ ก็จะเป็นเจทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ คุณแม่บัวชมพูนะคะ <laughs> อืม ทางด้านนั้นก็น่าอร่อยบางบางท่านห่อใบตองมานะคะ ข้าวเจทั้งหมดค่ะจะได้เป็นข้าวพักอาสักหลอดฮานอ จะสังเกตได้ว่าเวลาทานข้าวนะคะ ไม่มีเสียงเลยนะคะ คนเยอะขนาดนี้ โมต้องพูดเบาๆ ถ้าพูดแรงกว่านี้ก็คือได้ยินทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าถ้าหากว่าใกล้ใกล้ทานเสร็จนะคะ โมก็จะขอเป็นยากลับบ้านนะคะ ก็คือจะต้องขอข้าวแล้วก็กับข้าวสำหรับเจ็ดท่านนะคะ เจ็ดคน เพื่อที่จะเอาไป ให้น้องทาน เวลาทานแล้วก็อาบนะคะ เชื่อว่าอยู่ดี อยู่ดีกินหวานอะไรอย่างเงี้ยแปลว่า อยู่สุขสบาย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ เดี๋ยวรอให้ทุกท่านทานเสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาขอกันสำหรับเจ็ดคนค่ะ ภายในที่นอนที่พักในนี้นะคะ ในภาษาไทยใหญ่เรียกว่าหอศิลป์นะคะ หอศิลป์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะในอาคาร เนี่ย นี่ก็จะเป็นตีนอนเจ้านายศิลป์ พวกยงจากนะคะ โมจะพาไปดูแต่ละหลังนะคะ มีเยอะมากโหนับไม่ได้เลยว่ามีกี่ทั้งหมดกี่หลังผู้ที่มาถือศีลนอนวัดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่พักของ ผู้ที่มาถือศีลดูนะคะ ทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะกำลังทานข้าวค่ะ ด้านในก็ตั้งเด็กกินข้าวตั้งเด็กเมตตาข้าวเนี่ยค่ะ ทางนี้ก็เหมือนกันค่ะกำลังทานข้าวนะคะ เอ้ น่าอร่อยมากค่ะ ทุกท่านเริ่มจะทานเสร็จกันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอไปก่อนค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือข้าวเจ็ดนายนะคะ แล้วเราก็จะเอากลับบ้านแล้วก็เอาไปให้ลูกทาน ทุกท่านก็ทานทุกคนก็ทานได้ค่ะ แล้วก็เอาไปอาบให้ลูกด้วยนะคะ ย้อนเขานายศีลตาเจ็ดนายเนี่ยค่ะเนาะเมื่อดีเฮิรนเมื่อกินกันไรอันนั้นก็เอาเมื่ออาบปันลูกเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นลูกก็ได้อยู่ดีกินหวานเลยค่ะ และเวลาทานข้าวนะคะ ก็คือถ้าหากว่ายังไม่อิ่มทั้งหมดคือยังไม่ลุกค่ะ หลังจากทุกท่านทานเสร็จแล้วนะคะ โมก็จะมาทาน <laughs> จริงๆโมบอกไม่ทานแต่ว่า พี่ เอ่อพี่สาวบอกว่าทานได้ เพราะว่าทานเป็นเป็นยานะคะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันค่ะทุกท่านค่ะ ศีลเขาพักนายศีลเขาผู้ศีลนายศีลเขาเป็นอียาในเขาว่ายันนั่นแหละ กินค่ะ แล้ว ก็จะมีกับข้าวอะไรบ้างไม่แน่ใจนะคะ ก็คือเป็นเจทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ นี้อันนี้นะคะก็จะเป็น ดอกขี้เหล็กขี้เหล็กแล้วก็เอามายำนะคะ อร่อยมาก จะขมนิดๆ อร่อยที่สุดเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หวานเป็ดเซ อืม อร่อย ทานค่ะทานด้วยกัน มีหลวนค่ะมาย้อนเขาเจ้านายศิลเขาแห่นี่ค่ะ มีเด็กๆมาขอข้าวกับข้าวเจ้านายศิลด้วยนะคะ จะเอากลับไปทานที่บ้าน แล้วก็ตอนนี้นะคะ จะขอน้ำสำหรับเจ็ดเจ็ดคนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้แสงยุ่มค่ะ พ่อแม่จากเขาเย้าเด็กขึ้นกว่าดังไรฮะ
กำลังเต เอามาเปิ้นอ่ะ
อ๋อหลนับหมาก หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมานับหมาก ภาษาไทยใหญ่เรียกว่านับหมากค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือเวลาทานข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ดื่มน้ำเสร็จแล้ว ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาทำ เขาเรียกว่าภาษาไทยใหญ่เรียกว่านับหมาก ถ้าเป็นภาษาไทยคล้ายๆจับลูกประคำอะไรอย่างนี้ <laughs> โมก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยต้องพูดว่ายังไงค่ะ เอ๊ะ ที่เดินมานะคะ ก็คือมารับปิ่นโตกลับบ้านนะคะ มาเอาแก้วค่ะ อ่า <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วก็ผู้ที่มาถือศีลนอนวัดนะคะ กำลังพักผ่อนค่ะ ทำไมถึงไม่ไปดูที่ผู้ชายบ้าง โมไม่กล้าไปนะคะ เพราะว่าที่ผู้ชายก็จะมีแต่ผู้ชายเฉพาะผู้ชายเท่านั้นค่ะที่ไปได้ ส่วนที่ผู้หญิงก็เหมือนกัน ก็จะมีแค่หลานแต่ว่ามาได้ถ้าเป็นผู้ชายแต่ว่าห้ามถือเนื้อต้องตัวกันอะไรแบบนี้ <laughs> โมก็เลยไม่กล้าไปหอพักผู้ชายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พักเรียบร้อย ตอนนี้ก็พักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโมค่อยกลับมาอีกทีนึงค่ะ ประมาณบ่าย บ่ายสอง บ่ายสามนะคะ เราจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะค่ะ ป้อหมอกสองโมงสามโมง สังเกตขึ้นมาแทงกั้มนะคะ ตอนนี้กลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ อ้อมแล้วอยู่ที่ไหนคะเนาะ
ก็ทับสินอะไรขึ้นเหนือจ้องอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตอน ตอนนี้คือบนวัดแล้วก็บนในมหาเมียดมุนีนะคะ เต็มหมดแล้ว <laughs> เราไปดูกันบน เราไปดูบนวัดนิดนึงค่ะ ที่นี่นะคะ นิยมใส่หมวกนะคะ หมวกก็คือกันแดดกันฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันค่ะ เขาค่ะเดี๋ยวอันเมื่อตัวตั้งเหนือหน่อยค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาถวายนะคะ จะเป็นบนภายในบนวัดนะคะ คือเต็มมาก เต็มแบบแทบไม่มีที่ไปทางเดินเลยนะคะ นี้บนวัดก็เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวโมจะพาไปดูภายในมหาเมียดมุนีค่ะ มาเร็วก็เนื้อวัดก็เต็มแล้วนะคะเนาะ ยกก็คาเดียนกัดด้วยในวางมหาเมียดมุนีนี่ค่ะ เราจะเดินผ่านตลาดเล็กๆ ตอนนี้คือกลับมาคึกคักแล้วนะคะ มาเร็วก็มาขึ้นขึ้นยาวย่านเปิดทางในประจำเดถึงค่าย่ามเป็นเล็บมานะคะเนาะ ตอนนี้ก็คนเริ่มเยอะเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ยังไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้ขบวนกำลังเคลื่อนที่ไป ในเมือง ในถนนใหญ่นะคะ โม มาก่อน เดี๋ยวโมจะมารอที่นี่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นภายในมหาเมียดมุนีค่ะ นี่ก็จะเป็นในวัง
เดี๋ยวในวังที่พระหลวงมหาเมียดมุนีค่ะ เยอะมากๆนะคะ เยอะจริงๆค่ะ
เจ้าที่จะมาทำเจราตกาตโมนังเสวะเตมา ทุกขะลาภะบุญเตคุณกุงของเราสามปา เขาขาสัมมิเสสปะนะบุพเพมุพุทธา
เยอะมากๆนะคะ
วันทาเนพุทโธโยทันพุทธานกับกิลาโนสาว
ที่ในก้นนำค่ะเนาะในเกี้ยงก็เต็มตั้งใจก็เต็มเนี่ยค่ะ
เตมะภุวะเสมาภะ ตันกับเสียงเสียงที่พา เอาคาเลยย้อนก็เย็นเย็นย้อนยันเสียงเข็นสูงรอไว้
แล้วตอนนี้นะคะ คนที่ถือศีลนอนวัดนะคะ คนที่ถือศีลกลางวันกลับแล้วนะคะ ก็เหลือแต่คนที่ถือศีลนอนวัดค่ะ ค่ะ ผู้ที่ถือศีลกลางวันนะคะ กลับกันแล้วนะคะ เหลือแต่ผู้ที่ถือศีลนอนวัดค่ะ มาเจอสองพี่น้องพอดีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสองพี่น้องจะเป็นพี่ชาย พี่ชายของสุวรรณีนะคะ มาทำอะไร
มาทำบุญครับ
มาทำบุญ
ครับ
มาเฮ็ดสัง
อะไรมาเฮ็ดกันนี้ก็สบายจ้อง
มาหลู่หาง
งามหมู
มาหลู่ง่าโมเนี่ยว่ะมาหลู่ง่าโมเจ้านายศิลเขาเนี่ยค่ะ เมื่อเหลียวก็ไปเจ้านายศิลเขาไปลงจ้องนี่ค่ะ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นก็เข้าไปเข้ากับจ้อมต้วยสองพี่น้องว่าเตมาหลู่อีสังเลยค่ะเนาะเดี๋ยวตามไปดูสองพี่น้องนะคะ ว่ามาถวายอะไรนะคะ คือขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะคะ แล้วทุกท่านก็ กำลังฟังธรรมเรียบร้อยก็ขึ้นมาบนวัดตั้งแต่เวลาบ่ายสองครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมง สี่สิบห้านะคะ แล้วอีกแป๊บเดียวก็จะลงแล้วก็อาบน้ำ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเร็วก็ ถ่อมตะลาหรือต้านยาวเอาไหนค่ะ เตกว่า อาบน้ำนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ เมื่อเร็วก็เยาวค่ะถอมตะลาหรือต้านยาวนะคะเยาก็เตออนกว่าอาบน้ำแหก็ลือกำนะคะเนาะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะไปอาบน้ำพักแล้วก็จะมาฟังธรรมอีกทีหนึ่งค่ะ เยอะมากๆค่ะ น้ำเปใจค่ะ หอศิลป์หรือที่พักนะคะ ก็จะมีอยู่รอบๆวัดนะคะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนผู้ชายก็ ไม่แน่ใจหอศิลป์ก้นใจกว่าดังกว่าดังไหนอ่ะ
คือ หอศิลป์หรือที่พักผู้ชายนะคะ ก็จะไปทางด้านนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นน้ำลานที่เคยพาน้องแป้งกับพี่แอนแน่มานะคะ
เคยมากี่ครั้งแล้ว
หกครั้งครับ
หกครั้ง
อ๋อ
รวมครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เฉพาะในพรรษาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ ปกปกติ
ปกติ
ปกติมามาทุกพรรษาใช่ไหม
ใช่ครับมาทุกพรรษาเลย
ว้าว ดีมากเลย ได้บุญนะ
ใช่ครับหลายบุญ
<laughs> สู้ มาหลายปอกอ่ะ หลายปอก
อืมอ่านพ้องแล้ว
มาในหวายให้ไหนมาดาเสียอ่ะ อ๋อ เหมือนกัน ถามหลานบอกว่ามากี่ครั้งแล้ว นับไม่ถ้วนนะคะ เพราะว่าหลานบอกว่ามาทุกครั้งในพรรษาค่ะ แล้วก็มาทุกวันพระเลยนะคะ
ไปดูหลานๆถวายงาบัวนะคะ นี่นะคะ หลานๆกำลังถวายงาบัวนะคะ พี่ชายจะถวายงาบัวส่วนน้องน้องสาวก็จะถวายเป็นลูกอมค่ะ กันง่วงกันง่วงนะคะ หลังจากถวายงาบัวกับลูกอมเสร็จแล้วนะคะ สองพี่น้องก็จะขอกุศลค่ะ แล้ว เจ้านายศิลป์ก็จะให้พรนะคะ ให้พรทั้งหมดเลยนะคะ ปันปันพร ทั้งหมดนะคะ นะคะน่า น่าศรัทธามากๆค่ะ แล้วก็น่ารักด้วยค่ะ หลังจากถวายเสร็จเรียบร้อยนะคะ สองพี่น้องก็จะกลับบ้านค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อ๋อค่ะ Moe Lashio ก็เย่ากว่านะคะ มาซ้อมเต้ยเจ้าปู่เจ้านายศิลป์เขาอันมานอนจ้องเป็นเซิงหือนะคะเนาะ ก็มีหนังไหนก็หนังเขาค่ะ มีหนังไหนก็ Moe Lashio ก็เป็นข้าวยำห้าโมงครึ่งนะคะ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ ส่วนเจ้านายศิลป์นะคะ ไปเจ้านายเจ้าปู่ก็คือไป ถือไปพักแล้วไปพักไปพักผ่อนแล้วก็อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว ถึงจะกลับมาไหว้พระอีกทีหนึ่งประมาณหกโมงหกโมงกว่านะคะ จนถึงสามทุ่มสามทุ่มครึ่งสามทุ่ม จนถึงสามทุ่มนะคะ พอถึงสามทุ่มปุ๊บเข้านอน กลับไปพักแล้วก็เข้านอนอีกทีหนึ่งเข้านอนแล้วก็ต้องตื่นพรุ่งนี้เช้าประมาณตีสองครึ่งตีสามครึ่งนะคะ แล้วก็มาไหว้พระอีกพรุ่งนี้เช้าแล้วก็มารับประทานอาหารเช้า แล้วก็มาฟังธรรมแล้วถึงจะกลับบ้านค่ะ งั้นวิดีโอนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะอ๋อค่ะ ในวิดีโอนี้ก็เตย้อนป้อกันได้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ